มาเอาปลาออกจากแหกันครับทีนี้ ท่านผู้ชมครับ เอาปลาออกจากแหก่อนครับเอาไม้ออกก่อนนะครับ มาดูกันครับนี่โอ้ได้ปลาอะไรบ้างครับเดี๋ยวเอาเครื่องเอาของมาใส่ก่อน
ไม้
โอเค
ไม้กับปลา
หว่านแหเมื่อกี้ครับท่านผู้ชมมา
ไม้กับปลาไหนมากกว่ากัน
เอาปลานิลก่อนนะครับเอาไม้ออกก่อนอึ๊บ เอาไม้ออกก่อนครับท่านผู้ชมอึ๊บ กูถอยไปก่อนลูกถอยไปก่อนนะครับ เอาเบ็ดออกก่อน เดี๋ยวหาที่เอาเบ็ดไว้ก่อนถ่ายปลาไว้ก่อนลูกถ่ายปลาไว้ก่อน เก็บเบ็ดก่อน อึ๊บ
อืม
โอเคเดี๋ยวปลดตัวนี้ก่อน ท่านผู้ชมครับโอ้โห ปลาอะไรครับนี่กูมาดูใกล้ๆครับนี่ เฮ้ยนี่ปลาอะไรเนี่ยไม่ใช่ปลานิลนะ เนี่ย
ปลาช่อนปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่โอ้โหโอ้โหปลาอะไรครับ
ว้าย
ปลาอะไรไม่ใช่ปลานิลนะท่านผู้ชม ถ่ายใกล้นี่ปลาอะไร
กลัวน้องตีใส่อ่ะ
ปล่อยไปนะครับนี่เอาถ่ายตอนพี่จะเอาไป
ปล่อย เอาปล่อยตัวหนึ่งเอาปล่อยตัวหนึ่ง
ปล่อย นี่ไม่ใช่ปลานิลนะครับปลา